สวัสดีคุณผู้ชมชาวเที่ยวเล่านะครับ วันนี้เรามากันที่อำเภอเชียงดาวในจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เหมาะกับการพักผ่อนนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีความเงียบสงบแล้วก็รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ที่ดอยหลวงเชียงดาวแห่งนี้นะครับ เราจะเห็นถึงความสวยงามสมบูรณ์ของป่าไม้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ถ้ำเชียงดาว โดยค่าบริการนะฮะก็จะเก็บนักท่องเที่ยวชาวไทยเพียง 20 บาทเท่านั้นครับ
สวัสดีครับเที่ยวเล่าวันนี้นะครับ พามาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าหลาย ๆ คนบอกว่าเอ๊ะอยากให้พาออกมาไกลนิดนึงนะครับ ก็เลยพามาที่นี่ครับที่เชียงดาว ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมาที่ถ้ำหลวงเชียงดาวถ้ำแห่งนี้นี่มีประวัติยาวนานแล้วนะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะฮะพร้อมทั้งธรรมชาติที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เพียงแค่เดินมาปากถ้ำก็เย็นเยือกแล้วล่ะฮะ
สำหรับที่ถ้ำเชียงดาวแห่งนี้นะครับเป็นถ้ำที่น่าสนใจอีกถ้ำหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ในอย่างที่บอกว่าอยู่ในเขตอำเภอเชียงดาวนะครับ ภายในถ้ำนี้ก็จะมีแต่ละถ้ำที่แยกออกไปอีกด้วย ความงามแต่ละที่แต่ละจุดก็เหมือนกับถูกเสกสรรปั้นแต่งจากธรรมชาติไว้อย่างลงตัว แล้วก็ตรงทางเข้านี้นะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับรวมไปถึงงานปั้นนาคโบราณนะฮะแบบล้านนาให้เราได้ สงบจิตสงบใจแล้วก็เตรียมจิตให้เป็นสมาธิขอพรอธิษฐานเสี่ยงทายโชคลาภเพื่อเป็นมงคลก่อนที่จะเดินเข้าไปภายในถ้ำนะครับแล้วก็สำรวจความสวยงาม จริงๆแล้วจุดนี้เนี่ยก็จะมีปากปล่องนะครับที่ถ่ายขึ้นไปเห็นด้านบนเมื่อสักครู่นี่แหละเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายภาพออกมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับซึ่งบริเวณจุดนี้นะครับก็จะมีชาวบ้านนะครับแล้วก็ผู้ที่จะคอยอาสาในการนำทางเข้าไปอย่างถ้ำต่างๆ ซึ่งเป็นถ้ำที่จะต้องมีผู้นำทางนะครับ โดยจะมีค่าบริการอยู่นะครับ ซึ่งก็คือ 200 บาทต่อ 1 คณะ โดยแต่ละคณะต้องไม่เกิน 5 คนนะครับ สำหรับเส้นทางในการเดินชมถ้ำมีหลายเส้นทางครับ เส้นทางแรกก็คือถ้ำพระนอน เส้นทางนี้ยาว 360 เมตร เส้นทางที่ 2 คือถ้ำแก้วถ้ำน้ำยาว 734 เมตร และเส้นทางที่ 3 คือถ้ำมืดถ้ำม้ายาว 735 เมตร 2 เส้นทางหลังนี้นะครับก็คือถ้ำแก้วถ้ำน้ำที่ยาว 734 เมตร และถ้ำมืดถ้ำม้าที่ยาว 135 เมตรเนี่ยไม่มีไฟฟ้านะครับถ้าเกิดจะเข้าไปชมก็อย่างที่บอกว่าต้องมีคนนำทางแล้วก็ตะเกียงให้ภายในถ้ำอย่างที่บอกว่าจะมีความงดงามแปลกตากันออกไปนะครับแตกต่างกันไปเลยในแต่ละส่วนในแต่ละถ้ำนะครับซึ่งก็จะมีปรากฏการณ์ของหินงอกหินย้อยที่เกิดเป็นรูปร่างต่างๆมีชื่อเรียกตามลักษณะรูปทรงครับไม่ว่าจะเป็นหินโคมไฟเทวดาหินดอกบัวบานหินมือยักษ์หินดอกบัวพันชั้นนะครับโดยเฉพาะภายในถ้ำแก้วเขาว่ากันว่าเมื่อยามกระทบแสงสว่างนั้นจะระยิบระยับสวยงามคล้ายกับประกายของเพชรเลยทีเดียวส่วนเส้นทางนี้ที่เรากำลังเดินไปนะครับนั่นก็คือถ้ำพระนอนเส้นทางนี้จำได้ไหมครับว่าเส้นทางนี้มีความยาว360 เมตรแต่360 เมตรนี้นะครับก็มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยกับอีก2เส้นทางที่ผมได้บอกไป
สำหรับทางเดินภายในถ้ำนะครับจะสะดวกสบายนะฮะแล้วก็จะเป็นทางที่ทำไว้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าคงจะต้องระมัดระวังสักเล็กน้อยในการที่จะเดินนะฮะเพราะว่ายังคงเป็นดินอยู่ในบางส่วนนะครับอากาศภายในถ้ำจะค่อนข้างเย็นสบายครับแล้วก็จะเย็นอย่างนี้ตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็มีการประดับไฟนะฮะติดตั้งไฟไว้เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนี้เดินทางได้อย่างสะดวกแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นครับ ถ้ำแห่งนี้นะครับจะมีความยาวไม่มากนะครับสำหรับโซนที่ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวามานะครับเมื่อจากปากทางเข้าตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินเข้ามาได้เองนะครับโดยที่ไม่ต้องมีผู้นำหรือว่าไม่ต้องมีตะเกียงแต่อย่างใดเพราะว่าจะมีไฟเนี่ยนะฮะติดไว้ให้ตลอดทางนะครับแล้วก็มีทางเดินที่ทำเป็นอย่างดีแต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะเดินเลี้ยวซ้ายนะครับตรงนั้นเนี่ยจะต้องมีผู้นำทางแล้วก็ผู้ที่เป็นไกด์ของท้องถิ่นเพื่อที่จะพาคุณลัดเลาะเข้าไปด้านในลึกๆนะฮะซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งแตกต่างกันออกไปแต่แน่นอนครับเที่ยวเล่าเราไม่ลุยขนาดนั้นเรามาตรงจุดนี้ก็เห็นความมหัศจรรย์เยอะแล้วล่ะครับ
ทีนี้มาถึงตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำเชียงดาวกันบ้างนะครับถ้ำหลวงเชียงดาวนี้เป็นโบราณสถานที่ผู้คนมากมายเลื่อมใสศรัทธาซึ่งก็เป็นเพราะได้รับรู้เรื่องราวอัศจรรย์นะฮะตั้งแต่ในหนหลังเนี่ยที่เล่าสืบต่อกันมานั่นก็คือเรื่องราวของเจ้าหลวงคำแดงซึ่งเป็นบุตรชายของเจ้าผู้ครองเมืองพะเยา ซึ่งท่านได้ทิ้งบ้านเมืองเพื่อออกตามหาหญิงสาวที่แปลงร่างเป็นกวางทองเพราะว่าท่านหลงรูปโฉมที่สวยงามซึ่งก็หายลับเข้าไปในถ้ำหลวงเชียงดาวครับเจ้าหลวงคำแดงนั้นจึงได้ตามเข้าไปในถ้ำด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลยหากแต่ไม่จุติใหม่เป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์อยู่ภายในถ้ำนั่นเองนะครับแล้วก็ปกปักรักษาถ้ำหลวงเชียงดาวต่อมาชาวบ้านได้สร้างศาลถวายท่านนะครับโดยตั้งชื่อว่าศาลพ่อหลวงคำแดงตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าในคืนที่มีนิมิตหมายอันดีอีกทั้งบนท้องฟ้าก็ไร้เมฆไร้หมอกจะปรากฏลูกกลมๆมีแสงสว่างคล้ายพระธาตุลอยออกมาจากหลังดอยเชียงดาวนะครับแล้วก็ลอยไปนะครับเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกเป็นเวลา5นาทีก็จะได้ยินเสียงดังคล้ายปืนใหญ่พร้อมกับแสงสว่างนั้นก็หายไปด้วยชาวบ้านมักเชื่อว่าเป็นวิญญาณของเจ้าหลวงคำแดงไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนที่พะเยานั่นเองครับ สำหรับการเดินทางมายังถ้ำหลวงเชียงดาวแห่งนี้นะครับขับรถยนต์ส่วนตัวมานะฮะถ้ำเชียงดาวจะอยู่ในอำเภอเชียงดาวห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ77กิโลเมตรครับ การเดินทางจากเชียงใหม่มายังอำเภอเชียงดาวเนี่ยนะครับก็ขับมาเรื่อยๆจากนั้นจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะฮะตรงที่บริเวณปากทางเนี่ยจะมีป้ายบอกอย่างชัดเจนจากปากทางนะครับขับไปอีกประมาณ5กิโลเมตรก็จะเป็นถนนราดยางอย่างดีนะครับไม่ต้องกังวลเนาะจะมาถึงบริเวณวัดถ้ำเชียงดาวแห่งนี้นะครับซึ่งบริเวณหน้าวัดก็จะมีที่จอดรถกว้างขวางพร้อมทั้งมีสินค้าของชาวบ้านเนี่ยจัดจำหน่ายอยู่ด้วยละครับ และนี่ก็คือความสวยงามแล้วก็เรื่องเล่าที่น่าสนใจของถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับแต่ว่าความสวยงามเหล่านี้อยากแนะนำว่าให้คุณมาสัมผัสด้วยตาของคุณเองและคุณจะประทับใจมากกว่าที่คุณเห็นจากคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับแล้วครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้ในเที่ยวเล่าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ